ครับตรงนี้ก็เป็น บริเวณ ลานจอดฮอ ครับลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เราก็ จะมากางเต็นท์กันที่นี่ ใน คืนนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ เอ่อเริ่มมาก่อนก็ ทยอยมากางเต็นท์ บริเวณที่แห่งนี้ แล้วก็ด้านล่าง มีทางด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณของ สามารถกางเต็นท์ได้เช่นกัน บริเวณลานจอดฮอด้านนี้ก็ สามารถมองเห็น วิวได้รอบๆครับ ทางด้านนี้ก็จะมองเห็น ภูเขา เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางด้านนี้กันบ้างครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ที่แดดร้อนอยู่นักท่องเที่ยวก็ บางท่านก็ยังไม่มากางเต็นท์ นี่ครับ บางท่านก็มาจับจอง พื้นที่กางเต็นท์ไว้ก่อน นี่ครับถ้าเรามองจาก ทางด้านนี้มองลงไปด้านล่าง ก็จะเห็นบริเวณของ หมู่บ้านอีต่อง นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะ ทำการจับจองพื้นที่กางเต็นท์ แล้วก็กางเต็นท์ เดี๋ยว กลับมาเจอกันอีกครั้ง